สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แหม่มก็จะมาบอกเคล็ดลับการซักผ้าค่ะ เกี่ยวกับการกลับด้านนะคะ กลับด้านตะเข็บเสื้อค่ะ ตามปกตินะคะ ถ้าเป็นอย่างเสื้อยืด คือแทบจะทุกเสื้อนะคะ เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เสื้อที่ไม่มีกระดุม หรือเสื้อที่มีกระดุม พี่แหม่มตามหลักแล้วก็ควรที่จะกลับด้านนะคะ อย่างเสื้อยืดเราก็ควรกลับด้าน เสื้อเชิ้ตเราควรที่จะติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กลับด้านซัก กางเกงยีนที่มีตะขอ กางเกงยีนก็ต้องมีตะขอเนอะ <laughs> กางเกงยีนนะคะ เราใส่ตะขอ พูดผิดอีกแล้วเห็นไหมคะ เราก็ติดตะขอ ไม่ว่ากางเกงอะไรทั้งนั้นอะเราก็ติดตะขอแล้วก็กลับด้าน รูดซิปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เราก็มาคุยกันต่อว่าเหตุผลอะไรเราจะต้องติดตะขอ แล้วก็กลับด้านเสื้อผ้าติดกระดุม เหตุผลก็คือเวลาที่เราซักผ้าเนี่ย เครื่องมันจะหมุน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 ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่ติดตะขอเนี่ย คือตะขอเนี่ยบางครั้งพี่แหม่มเคยเจอกับตัวเองก็คือตะขอ หรืออะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ที่มันติดกับกางเกง ที่เราเวลาเขาโดนแรงเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีความคม ความคมของ พวกวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เขาติดอยู่กับ กางเกงเสื้อผ้าเราเนี่ย จะไปบาดเขาเรียกว่าอะไรนะ จะไปทำให้ลูกยางด้านหน้าเครื่องซักผ้าเนี่ย ของพี่แหม่มขาด ตอนนั้นก็เสียเงินเปลี่ยนลูกยางด้านหน้าเครื่องซักผ้า เป็นเครื่องซักผ้าร้านพี่แหม่มนี้จะเป็นฝาหน้านะคะ ตรงนั้นแหละทำให้ ขาดแล้วเสียเงินเปลี่ยนไปประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หลายปีแล้วจะอยู่ที่1,000 กว่าบาท ก็ไม่คุ้มเลยกับการที่ว่าเราต้อง มาเสียเงินตรงนี้นะคะ ถ้าเสียเวลากลับด้านหนึ่งก็คงจะไม่ต้องมานั่งเสียเงินตรงนี้ แล้วก็อย่าง กระดุมเสื้อ ก็เคยเจอเหมือนกันที่ว่า อะไรนะ คือเวลาแรงเหวี่ยงแล้วกระดุมเนี่ยเขาเข้าไปขัดอยู่กับรูร่องระบายน้ำ คือตรงตัวถังก็จะเป็นรูๆนะคะ บางรุ่นนั่นน่ะ เข้าไปขัด แล้วพอเข้าไปขัดเนี่ยแรงเหวี่ยงของเขาเนี่ยทำให้เสื้อผ้าตัวนั้นน่ะขาดจนใช้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วต้องเสียเงินให้กับลูกค้า เงินหลายบาทก็ลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ
เพื่อนๆก็
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกลับเสื้อผ้าอาจจะยังไม่เคยเหตุการณ์เสื้อผ้าขาด แต่ถ้าเกิดว่าเกิดแล้วไปเกิดกับตัวที่เรารักด้วยนะคะ แย่เลยนะคะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ